อ้อหอเปิดคลิปมาก็น็อกเลย ยิงคมขนาดนี้ไม่ต้องสืบ Grandmaster แน่นอน เอาละครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มีคนคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากนะฮะ ถามว่าพี่ครับ ผมอยู่ rank Gold rank Platinum ทำไมสุ่มเจอ Grandmaster สุ่มเจอ Heroic ครับ จริงๆแล้วระบบสุ่ม rank มันมีแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ ก็คือคนที่มีแต้ม rank สี่พัน ขึ้นไป จะสุ่มเจอคนที่อยู่ rank ต่ำๆนะครับ เช่น rank Gold rank Platinum วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาถามความคิดเห็นของทุกคนนะครับว่าคิดเห็นยังไงที่มีระบบสุ่ม rank แบบนี้ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกเฉยๆนะ ก็มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ แต่จะหนักไปทางเห็นด้วยมากกว่า ในมุมที่ผมไม่เห็นด้วยนะครับ มีอยู่ข้อเดียวเลยก็คือ อาจจะทำให้ผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่เล่นไม่เก่งเนี่ยเกิดอาการท้อได้ เพราะว่าเขาสู้คนที่เล่นเก่งๆไม่ได้ เขาโดนยิงตายบ่อย เขาก็อาจจะเกิดอาการท้อแล้วก็เลิกเล่นเกมนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ในมุมที่ผมเห็นด้วยนะครับ ก็คือคนที่มีแต้ม rank สี่พัน เนี่ย แต้มเขาบวกยาก เขาต้องได้ที่หนึ่งที่สอง หรือว่าที่สามเท่านั้นนะครับ ถึงจะแต้มบวกนะครับ แต่ถ้าเขาพลาดตายต้นเกมขึ้นมา คือแต้มเขาลบหนักมากๆนะครับผม แล้วก็อีกมุมที่ผมเห็นด้วยนะครับ ถ้ามองในแง่ดีนะ จะช่วยพัฒนาฝีมือของคนที่เล่นใหม่หรือว่าคนที่เล่นไม่เก่งได้นะครับ เพราะว่าต่อสู้กับคนเก่งๆเนี่ย มันก็จะช่วยพัฒนาฝีมือของเรา พัฒนา skill play แล้วก็ทักษะการป้องกันตัวของเราด้วยนะครับผมนะ ก็ขอให้มองในแง่ดีไว้ก่อนนะครับ อย่ามองว่าอีกคนเล่นเก่งเราสู้ไม่ได้ เราก็จะเกิดอาการท้อนะครับผม ยังไงก็สู้ๆนะครับ ขอให้เล่นเก่งเร็วๆ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสุ่ม rank ให้ดูสักเกมหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าผมจะสุ่มเจอ Grandmaster หรือเปล่า แล้วผมจะปราบเขาได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม วันนี้ก็มา สี่สอง ในโหมด rank นะฮะ มากับ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบสาม ในห้องห้องหนึ่งนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะเจอ Grandmaster เจอ Heroic แต้ม สี่พัน นะครับ แต่ว่าไม่ทุกเกมนะ เป็นบางเกมเท่านั้นนะครับ ไม่ทุกเกมแน่นอน แต่ถ้าเกมไหนที่เจอเนี่ย ก็เจอไม่เกิน สาม ตี้นะครับ ก็จะมีประมาณ หนึ่งถึงสอง ตี้เท่านั้น ส่วนที่เหลือนะครับ แต้ม rank ก็จะเท่าๆกับเราเลย ก็ถือว่าโอเคนะครับ กับระบบสุ่ม rank แบบนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาลุยที่เมืองเดือดกันเลยแล้วกันนะครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มาเก็บแต้มหรือว่าแต้ม rank สูงเขาไม่ลงกันนะ เพราะว่าอาจจะกลัวเสียสมาชิกไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ซองยาวเราก็ snipe มา snipe เนี่ยเราเล่นไม่เป็นนะครับท่านผู้ชม อุ้ยเราด้านหน้าเต็มเลย วิ่งกันเป็นพรวนเลยฮะ มันยังไม่มีปืนนะครับผม ไอตัวด้านขวา แต่ว่าด้านซ้ายนี่มันยิงแล้ว เราต้องระวังด้านซ้ายก่อน ไอ้พวกนี้มันไม่สามารถยิงเราได้ โอเค ที่การเอาตัวรอดช่วงต้นเกมเนี่ยท่านผู้ชม เราต้องระวังตัวที่มีปืนก่อนเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวที่ไม่มีปืนมันจะวิ่งผ่านหน้าเราไป เราก็ไม่ต้องสนใจมันก็ได้ เอาละด้านหน้า เพื่อน มันตุย มันตุยเพื่อน ยังไงเจ้าวันนี้ ยังไงเพื่อนเราล้มแล้ว อุ้ยสองตัว ใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งตายนะ โอ้โห มันซ้ำ มันซ้ำ ยังไงเจ้าวันนี้ ยิงไป เอาน็อกหนึ่ง ใจเย็น ใจเย็น กระโดด ยิงแบบจิตสัมผัสเรียบร้อยนะครับ ไม่เห็นตัวก็ยิงได้นะฮะ ยิงแบบจิตสัมผัสไปเลย โอเค ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะ น่าจะยังนะครับผม เมืองนี้ผมเห็นคนลงหลายตี้อยู่ ประมาณสามตี้เลย ไม่รวมตี้ผมนะครับ แต่ตอนนี้ก็เก็บของก่อนละกัน โอเค ได้ เอ็ม สิบสี่ มานะฮะ ปืนยิงตัว patch ใหม่ บอกเลยโคตรโกงนะครับผม แต่ patch นี้เนี่ย เอ็ม สิบสี่ มันต้องงัดแบบ one shot one kill เท่านั้น เอาละด้านหน้ามีเสียงเท้ามา อุ๊ย ยิงไป อืม เรียบร้อยนะครับผม เอ็ม สิบสี่ นี่ยิงตัวแรงมากนะฮะ ก็เหมาะสำหรับการเล่น patch ใหม่นะครับผม แต่ว่ามันก็ต้องอาศัยการงัดหัวอยู่ดีนะ แต่ปืนนี้มันงัดหัวยากนะครับ ต้องงัดแบบ one shot เลย ไม่เหมือนพวก เอ็ม แปด สกานะครับ อุ้ยแล้วด้านหน้ามีอีก ด้านหน้ามีอีก อืม น็อกไป ทำไปก่อน เอาไม่ตายเฉย ปล่อยมันฮะ ให้มันตายเองอย่างทรมาน เดี๋ยวเราก็มาเก็บของรอนะครับ เผื่อเพื่อนมันจะมาชุบ เราจะได้ยิงหลายๆตัว เอาเพื่อนมันมาแล้ว เพื่อนมันมาเฉย อืม น็อกไปสอง ซ้ำไปเลยฮะแบบนี้ รีแม็กแป๊บ โอเค หมดยัง น่าจะหมดนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ไหนนะครับ แล้วมีอะไรเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยซ้ายซ้ายซ้าย ใจเย็นๆพ่อหนุ่ม มา อือหือ นั่งเล็งลูกยิงหน่อย นั่งเล็งลูกยิงแพทใหม่หน่อย นั่งเล็งลูกยิงไม่ได้ก็ยิงแบบอย่างนี้ก็ได้ <laughs> เรียบร้อยนะครับผม โอเค ได้ไอวอลมานะครับ สี่ลูก อุ้ย ตรงนี้มีอีกลูกหนึ่ง สวยงาม ไปฮะ ไปดูศพนั้นกัน ไปไหนแล้ว มันยังล้มอยู่นะ แสดงว่ามันยังมีเพื่อนนะครับผม เอาหาย มันมาชุบกันหรือเปล่าวะ ด้านล่างก็ไม่มีนะครับ ยังไงเนี่ย อ๋อ มันนอนอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าเพื่อนมันนะอยู่ไหน ต้องหลบพันยาก่อนแล้วฮะ เราโดดลงมาแบบนี้ โอเค แตกไปนะครับ ก็ทุกคนมีความคิดยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ สำหรับระบบสุ่มแรงค์แบบนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ย มองว่ามันก็โอเคแล้วนะ รู้สึกเฉยๆเลยนะครับ ก็รู้สึกทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยที่แบบว่า
Okay.
เอ่อ คนที่แต้มแรงค์ สี่พัน เนี่ย คือแต้มบวกยากนะครับ ถ้าได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเขาก็บวกน้อยมากนะฮะ บวกไม่เกิน ยี่สิบ นะครับผมนะ ยิ่งแต้มแบบอยู่แกรนด์มาสเตอร์เนี่ย บวก สิบ เท่านั้นเองนะครับ สูงสุดแล้วนะฮะ แต่ถ้าเขาพลาดลบขึ้นมาเขาลบเยอะมากนะครับผม แล้วก็อีกมุมที่ผมเห็นด้วยก็คือจะช่วยพัฒนาฝีมือคนที่หัดเล่นใหม่หรือว่าคนที่เล่นไม่เก่งได้นะครับผมนะ ก็ให้มองในแง่ดีไว้ก่อนนะครับ เราด้านหน้าในโดนมีตัวฮะท่านผู้ชมฮะจังหวะนี้
Okay.
หลังหินผมเห็นแล้ว ยืนนิ่งๆ นั่งเล็งลูกยิง รอหนึ่งวีก็ติดนะครับผม โอเค นอกไปหนึ่งฮะ รอเพื่อนมันมาชุบ มีเพื่อนหรือเปล่า เป็นคนเพื่อนไม่รักแน่เลย มายืนแบบนี้ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีมีมีท่านผู้ชม อยู่ไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว โอ้โห ยิงไม่ล็อก เอาวิ่ง วิ่งไปไหน อืม เรียบร้อยนะครับผม น็อกไป โอเค ซ้ำไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมฮะ รอเพื่อนมันมาชุบ ไอตัวแรกก็ยังไม่ตาย เอาตายเลยฮะ โหนสลิงไปเลย ไม่ใช่โหนไปนี่มันดักรออยู่หน้าสลิงเลยนะ <laughs> ตายฟรีนะครับ อุตส่าห์ได้มาเก้าคิวละ บนแมปเหลือสิบแปดคนเท่านั้นนะครับผม ดูคนให้รอบคอบก่อนฮะ ก่อนจะวิ่งไปฟาร์มของ
Okay.
เพราะว่าพื้นที่โล่งๆแบบนี้เราอาจจะโดนดักยิงได้ อุ้ยเหมือนจะมีเสียงรถ เอานั่นไงรถมาแล้ว รถมาแล้ว จังหวะนี้ยิงไป สับยิง รถระเบิด อืมอืมเรียบร้อยนะครับ ถึก ถึกได้ไม่นานหรอกบอกเลย โอเค มันยังล้มอยู่นะ แสดงว่ามันต้องมีเพื่อนอีกนะครับ กระสุนลูกซองเราก็เหลือแค่สิบสี่นัดเท่านั้น ศพนี้มันไปไหนแล้ววะทุกคน หาศพไม่เจอละ เดี๋ยวไปดูศพที่ขี่รถดีกว่า อุ๊ย ด้านขวาแวบๆ ไปไหน อื้อหือ โดดไปสามสิบแปด ไอตัวนี้น่าจะมีเกาะหนึ่งเกาะสองนะฮะ ตามเลย ไม่รอดหรอกพ่อหนุ่ม พี่บอกเลยไม่รอดจากเงื้อมือพี่ ไปไหน อือหือ โอ้โห ทำไมเกาะมันหนาขึ้นวะทุกคน เมื่อกี้ยิงสามแปด อันนี้ยิงสิบแปด ยี่สิบห้าเองนะฮะ ไปฮะ เราต้องอ้อม อุ้ย มีเสียงฟัน มีเสียงรถข้างนอกด้วย ด้านนอกกำแพงนะครับผม เหมือนจะมีเสียงฟันใกล้ๆเรานะทุกคน เดี๋ยวฮะ ต้องขึ้นป้อมก่อน มีรถอยู่นอกกำแพง มีรถอยู่นอกกำแพงอย่างวันนี้ ระเบิดรถไป อุ้ย มีเสียงเท้ามา ใจเย็นใจเย็น อย่าลก อย่าลก มาดิ ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาสิ เข้าหัว มีอีกไหม มีเสียงเท้าอีกฮะท่านผู้ชมฮะ แต่ขอพันยาก่อน โอ้โห ระเบิด มา ขึ้นมา วิ่งขึ้นมาแน่จริงอ่ะ เอาขึ้น ขึ้นมาแบบนี้ก็หัวแตก วิ่งระเบิดมา หลบก่อน หลบก่อน ดูติดระเบิดดีๆนะครับผม อยู่บนป้อม ระเบิดมาด้านหลังฮะ โอ้โห โยนระเบิดไม่ยั้งเลย ระเบิดมีกี่ลูกวะเนี่ย ซ้ำก่อนแล้วกัน โอเค อยู่ไหนวะ ขวามือ วะนั่นไง ยิงไป อือหือ อือหือ เลือดไม่น่าจะถึงสิบนะ ไม่น่าจะเหลือถึงสิบนะครับผม โดดชาร์จเลย ตรงนี้ไอวอลก่อน โดนกระทะ ตรงนี้มา ยิงไป ตั้งไอวอล ไปไหน หนีไม่รอดหรอก หนีไม่รอดหรอก เรียบร้อยนะครับผม โอเค สิบสามคิวแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ กระสุนลูกซอง เราหมดพอดีเลยนะเมื่อกี้ โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็มาฟาร์มของ มีอะไรให้เราบ้าง โอ้ ไอวอลเยอะ เก็บมาให้หมดเลย ไอวอลนี่สำคัญนะครับ แล้วก็ปืนไอเนี้ย ปืนที่ปีนป่ายเนี่ยทุกคนสำคัญนะ สำหรับแมปทะเลทรายนะครับ สำคัญมากๆนะฮะ ต้องเก็บไว้เลยนะครับผม เวลาแบบว่า อ่าวงบีบมาเราก็อยากจะปีนขึ้นหน้าผาแบบเนี้ยเราก็สามารถปีนได้นะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็เคลื่อนที่เข้าวงนะครับ รอวงต่อไปบีบ ตอนนี้เหลือเจ็ดคนแล้วนะครับ บนแมปเราได้สิบสามคิว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ขวามือมี จังหวะนี้ เอ็ม หนึ่ง สี่ มา อืม เข้าหัวเรียบร้อย ซ้ำไปเลย โอ้โห ตัวนี้ ไอตัวนี้ยิงเยอะมากนะฮะ ผมว่าน่าจะ ไอตัวนี้น่าจะแรงแดงนะ ผมดูทรงแล้ว ดูจากชื่อนะครับ วิธีสังเกตเนี่ยมันก็ไม่ยากนะทุกคนนะ หนึ่งนะ ดูจากขั้นสิทธิ์นะครับ เขาเล่นบ่อยเขาอาจจะขั้นสิทธิ์เยอะอะไรประมาณนี้ สองนะครับ ก็คือดูว่าเขาตึงหรือเปล่า เขาเข้าชาร์จเร็ว เขาซ้อนกันเร็วหรือเปล่านะครับผม ถ้าใช่เนี่ยแสดงว่าอยู่แรงแดงแน่นอนนะฮะ โอเค เขาวิ่งมาจากด้านล่างนะครับ แต่ด้านล่างไม่มีเราก็วิ่งเข้าวงดีกว่าอุ้ยซ้ายซ้ายซ้าย โอ้โหอย่างเอาเลยวะทุกคน ด้านในวอลเราด้วยโอ้โหตัวนี้เล่นเป็นนะเข้าชาร์จฝั่งซ้ายด้วยนะครับผมเรายิงดักยิงไม่ถนัดมา มาเพื่อนอือหือยังไง โดดยิงไป สี่เมตรไปเรียบร้อยไอ้ตี้นี้ตี้แรงแดงแน่เลยเนี่ยทุกคนซ้อนกันเร็วมากนะฮะ มีตัวยิงอุ้ยนั่นไง ผมว่าแล้วผมเห็นแล้วมีตัวสไนอยู่อ่ะ เนี่ยเห็นไหมแรงแดงฮะ มันซ้อนกันเร็วนะครับผมอีกตัวหนึ่งก็มาถึงตัวผมแล้วเห็นไหม โอ้โห มันมีโอกาสเจอจริงๆนะครับมีโอกาสเจอแรงแต้ม สี่พัน ขึ้นไปนะครับถ้าใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะแต่ว่าก็ไม่มีใครมาเรียกร้องอะไรนะทุกคนก็ถือว่าทุกคนก็คงจะเห็นด้วยนะครับเพราะว่าแต้มแรง สี่พัน แต้มมันบวกยากเนาะก็มาเจอคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งก็ดีแล้วนะครับจะช่วยพัฒนาฝีมือของพวกเขาด้วยนะครับโอเคท่านผู้ชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับทุกคน